h e l โลม y n a มิทพูอีพนปฐมไฟฟ์เอเอยูนิตทีบที่สาม o ูตี้แฮปคิจวัตดเพื่อสุขภาพที่ดี What are the c h i l d r e n in picture one doing เด็กๆในภาพที่หนึ่งกำลังทำอะไร How many c h i l d r e n t h are there in the swimming pool มีเด็กๆด็กจำนวนเท่าไหร่ในสระว่ายน้ำ What are the children in picture 3 doing เด็กๆในภาพที่3กำลังทำอะไร What kind of food are t h e y on the table มีผลไม้ชนิดอะไรบนโต๊ะ Are the children in picture r feeling well เด็กๆในภาพที่รู้สึกสบายดีไหมเก็บตังหมนวัตเตอร์เมลอดแต่งโมแฮมแฮมสวีทหวานโทษขนมปังปิ้ง ซี่เหลี่ยมธัญ,ญพืชโดลลี่ป๊อปลูกอมคุกกี้ขนมคุกกี้ซอสสิไส้กรอกฮอทดอกฮอทด,ดอกพิซซาพิซซาสลัดสลัดแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลฟีดปล,ปปลปาไลท์ข้าวโคกโคกวอเตอร์น้ำแคนด,ดี้ลูกกวาดเบสขนมปังชออ็ชอกโกแลตช็อกโกแลตเฮลตี้สุขภาพดีอันเฮลตี้สุขภาพไม่ดี i c o d eat good for me ปุลไม้ดีต่อฉัน i eat it every day ฉันกินมันทุกทุกวัน chocolate is not good for me ช c h o c o l a t ไม่ดีต่อฉัน i don't eat it ฉันไม่กินมันเอกไข่มิ้วนุ่ม ุูน้ำผลไม้ออลเลนชูน้ำส้มพุทรสลัดสลัดผลไม้แซนด์วิชแซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ออลเลนส้มโทมิโทมะเขือเทศชิคเก้นไก่ไอส์ครีมไอซ์ครีมเค้กเค้กแครอทแครอทลันบ็อกกองอาหารกลางวันวอดแฮมอยู่กอดฟอร์ลันคุณทานอะไรสำหรับอาหารเที่ยงไอกอดอแซนด์วิชฉันทานแซนด์วิช Have you got any food? คุณมีผลไม้ไหม Yes, I got some watermelon. มีฉันมีแตงโม What have you got to drink? คุณมีเครื่องดื่มอะไร I got some water. ฉันมีน้ำเปล่าพูดเสียงไรสรลัดผลไม้อินเกเกดียนส่วนผสมรีซิปตำราตำหลักเฟิร์ครั้งแรก นิกต่อมาถัดมาเดนและและ้วหลังจากนั้นเวนเมื่อฟนนลี่ทายที่สุด The go-in and all ์ n ล e E เชิยิปเพย์อินคอมพิวเตอร์เกมเด็กผู้หญิงในยุดเสื้อสีส้มกำเมืองเล่นเกมคอมพิวเตอร์ดูเอ็กซ์เซอร์ไซส์ออกกําลังกายทคกาชบอาบน้ำด้วยฝักบัวกินที่ทําความสะอาดฟันแปรงฟันเฮ็ดเอ็ปวดหัว ทดเอ็ดปวดฟันสโตม,ม่าเอดปวดท,อท,อทอด้องโทโทเจ็บคอคุณเป็นวัดหนาววัดวองวิทโรเบิร์ตโรเบิร์ตผิดปกติอะไรฮีแฮตอะเฮตเอดเขาปวดซีสะาไอแฮบอะทูเอดฉันปวดฟันยูช o ดโก t ูซีเดน i ิ t คุณควรไปพบหมอฟัน I have a cold ฉันเป็นหวัด I have a toothache ฉันปวดฟัน I have a headache ฉันปวดศีรษะ I have a stomachache ฉันปวดท้อง I have a sore throat ฉันเจ็บคอ You should have a hot drink คุณควรดื่มน้ำร้อน You should exercise คุณควรออกกำลังกาย You should n t eat anything and you should go to see the dentist คุณไม่ควรกินอะไรแล้วคุณไปพบ,บทันตแพทย์ You shouldn't eat s w e e t คุณไม่ควรกินของหวาน You should go to bed. คุณควรเข้านอน I have a toothache. ฉันปวดฟัน You should go to see the dentist. คุณควรไปพบทันตแพทย์ You shouldn't eat anything. คุณไม่ควรกินอะไร w h a t wrong with you, Joe? Joe, มีอะไรผิดปกติเหรอ I have a headache. ฉันปวดศีรษะ You should go to bed. คุณควรเข้านอน เอาให้อยู่คุณสปาดีไหม Oh, what w อกโอมีอะไรผิดปกติ Don't eat anything then go to see the dentist อยากกินอะไรหลังจากนั้นไปพบหมอฟัน Do you always eat your teeth after meals? คุณทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหารหรือไม่ You should clean your teeth after meal คุณควรทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหาร Yes, good idea นั่นเป็นความคิดที่ดี ยัดอยู่อะไรใช่คุณทำถูกต้องแล้วไอแฮปปีทรูติฉันปวดฟันแอ m น o t ตเบลฉันไม่สบายน o no, I ไอดัไม่ฉันไม่ได้ทำ Do you like p ิ z ซาคุณชอบพิซซ่าไหม Do you like d o ิงเอ็กซ์ซ s e คุณชอบออกกำลังกายไหม it Is it difficult or easy for you? มันยากหรือมันง่ายสำหรับคุณ Can you run fast คุณสามารถวิ่งได้เร็วไหม What is your favorite sport กีฬาอะไรที่คุณโปรดปาน What do you eat breakfast คุณทานรับประทานอาหารเช้าไหม Do you eat lots of vegetable คุณกินผักมากใช่ไหม Do you clean your teeth after meals คุณทําความสะอาดฟันหลังเมื่ออาหารใช่ไหม Do you exercise คุณคุณออกกําลังกายไหม Do you like drinking water คุณชอบดื่มน้ําใช่ไหม Do you sleep 8 hours a night คุณนอนหลับ8ชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you watch a lot of TV คุณดูทีวีมากใช่ไหม Do you get cold often คุณเป็นหวัดบ่อยไหม Do you eat snack between meals คุณกินขนมระหว่างมื้ออาหารไหม Do you eat cake and chocolate คุณกินเค้กและช็อกโกแลตไหม Always สม่ำเสมอ100% I always go shopping after work ฉันไปซื้อของสม่ำเสมอหลังจากเลิกงาน y s u a l l y ปกติ90% normally generaly l โดยทั่วไปธรรมดา80% o f t e เซ็นตุบ่อยบ่อยซ์ ทำรามบางครั้ง50เปอร์เซ็นต์โอเคชนลลี่เป็นครัง้งคราว30เปอร์เซ็นต์เซียวดอมนานๆครั้ง10เปอร์เซ็นต์และลี่ฮาร์ลี่แทบจะไม่เคย5เปอร์เซ็นต์เเวอร์ไม่เคย0เปอร์เซ็นต์ Do you eat a lot of f o o d คุณกินผวลไม้มากไหม Do you walk to place เนี่ยอยู่เฮาคุณเดินไปสถานที่ต่างๆใกล้บ้านของคุณใช่ไหม Do you like doing exercise? คุณชอบออกกำลังกายไหม Do you sleep for a g h o u r at night? ตอนกลางคืนคุณนอนกี่ชั่วโมงคุณนอนไปชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you take a shower in the morning? คุณอาบน้ำได้ฝักบัวในตอนเช้าใช่ไหม Do you clean your teeth every night? ตอนกลางคืน คุณแปลงฟันของคุณทุกๆคืนใช่ไหม Do you drink cola? คุณดื่มโคลาใช่ไหม Do you watch a lot of television? คุณดูทีวีมากใช่ไหม Do you watch a lot of computer games? ค,คุณเล่นเกมคอมพิวเตอร์มากใช่ไหม d u t it Go! Yeah! d o e s No! d u t Sint! Dutch! Go! Yeah! d o e s No! d u d c Sint! ดาตี yet, done, no do ิโกยันดัตตโนดัสินดูดัตติโกยันดัโนดัสินดูยูโกยันได้ดูหน่อยดอนดูไอโกยันอย่ดูหนอยอยู่ดันดูเดโกยันเดี๋ดูหนอเดีอยดูวีโกยันวีดูหนอวีดอน How many hours do you sleep at night? ตอนกลางคืนคุณนอนกี่ชั่วโมง What time do you go to bed? คุณเข้านอนเวลาเท่าไหร Name ที่ e e k อ of d i n k ชื่อเครื่องดื่มสามชนิด Name f o r k i อ of v e g e t a b l e ชื่อผักสีชนิด What do you have for lunch? คุณทานอะไรสำหรับอาหารเที่ยง What food can you eat every day? คุณสามารถกินอาหารอะไรทุกๆวัน Name two k i n d of a n t h o x i d a food. ชื่ออาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพสองชนิดอาหารขยะ name ีคขาย o f b e a ต t y food ชื่ออาหารเพื่อสุขภาพสามชนิด what exercise do you do คุณออกกำลังกายแบบใด what do you have for dinner คุณรับประทานอาหารเย็นอะไร like. what do you like to drink คุณชอบดื่มอะไรวัตส์ปอร์ตดูยูเพ์คุณเล่นกีฬาอะไรวัตดูยูแฮปเบกฟัดคุณรับประทานอาหารเช้าอะไร